เขานะ ชวนไปเที่ยวบ้านเขานะ น่าจะใช่คนนี้แหละมั้งน้องพิมพ์นะ เออนางก็สายเปย์อยู่ด้วยคนนี้เนาะไม่ไม่ได้ไม่ได้พูดอะไรนี่นะคะทุกคนคือส่วนมากเพื่อนๆนะเขาจะเขาจะเขาจะเป็นคน take care วีนะพี่ไม่ได้ take care เขาเนาะ เพราะว่าเขาเขามีไงเราไม่มีนะ พี่พี่วีครับนะ ขับรถใช่ไหมขับรถใช่ไหมน้องน็อตนะ คุณพิมพ์สวัสดีค่ะจากนายก YouTube นะคะแต่การทำนายผลสิบห้าวันเกิดขึ้นนี่แหละน่าจะใช่นะน่าจะใช่นะ ทรงพลสวัสดีครับ คนนี้เขาก็เขาก็หุ่นดีนะออกจะเป็นออกจะเป็นแบบ หุ่นดีนะคะหุ่นดีมากเพื่อนคนนี้นะ หุ่นดีมากนะ มีหุ่นดีเนาะสวยนางสวยนะ ก็ผิวสีดำแดงนั่นแหละผิวสีดำแดง แฟนเขาก็จะเป็นฝรั่งเนาะก็จะขาวๆท้วมๆเลย พี่ <laughs> วีครับทรงพลครับสวัสดีครับทรงพลกลับมาไทยวันไหนเนาะ นั่นละคนนี้จริงใจจริงๆตามไพ่ใช่ใช่ เขาเขาจะคอย เพื่อนเพื่อนนะเพื่อนเพื่อนวีนะ พีไม่ได้นี่นะทุกคนเขาเขาจะคอยแบบว่า เวลามีอะไรหรือเขากลับมาอย่างนี้เขาจะโทรมาหาวีนะ นี่จะเป็นคนติดเพื่อนนะเขาจะโทรมาหาเนาะเออวันนี้ไปแล้วนะมาหาหน่อยไหมอะไรอย่างนี้เนาะเขาก็จะดูแลวีนะทุกคน คงจะเป็นคนแบบ เราเราเราจริงใจกับเพื่อนเนาะเพื่อนก็เลยรักเราประมาณนั้นนะทุกคน มีอะไรวีก็จะบอกตรงๆนะวีไม่ไม่ค่อยปิดนะ วีจะบอกเพื่อนตรงๆนะว่าอย่างงู้นอย่างนี้นะอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะว่าถ้าโกหกกันไปนะมันจะทำให้แบบว่าเราเราคบกันไม่นานนะรู้ว่าโกหกเราก็จะไปจากกันเนาะ อย่างน้อยเราก็ยังเหลือความเป็นเพื่อนให้กันนะคะทุกคน บ่าวนอตขนมค่าจากเจอุไรนะคะสวัสดีครับบ่าวนอตจากทรงผลนะคะพี่ทรงพลค่าจากน้องพิมพ์นะคะทรงพลสวัสดีค่ะจากเจอุไรนะคะสวัสดีพี่อุไรจากเจจากทรงพลนะคะมานีไกโอก็ยังอยู่นะพี่ครบชั่วโมงนั้นทุกคนตามสบายนะ ตามสบายนะคะทุกคน พี่ก็จะเลอะเตอหน่อยนะ วันนี้ถือว่าเป็นกำไรชีวิตนะคะ <laughs> สวัสดีนั่นแหละเวลาไม่สบายใจก็ มาเปิดไพ่ขอบคุณน้องพิมพ์นะคะเออถือว่าโอเคนะน้องพิมพ์เนาะพี่ก็คิดอยู่นะว่าใครจะมาหานะ พี่คิดอยู่นะว่าใครจะมาหาเอ๊ะตามที่น้องพิมพ์พูดนะ เราก็คิดไปไกลนะ คิดถึงคนไกลเลยนะแต่ไม่ใช่หรอกนะไม่ไม่มีโอกาสนะคนไกล เขาคงไม่มาหาเราหรอก น้อยใจแล้วสิ ทรงพลสวัสดีค่ะจากคุณพิมพ์เขตนะคะทรงพลก็ยิ้มนะ พิมพ์เขตสวัสดีค่ะจากน้องมานีนะคะมาเด้อกินข้าวจากพี่เพชรตี้นะคะขอบคุณนะคะ อ่ามานีสวัสดีค่ะจากเจ๊อุไรนะคะพี่วีพี่วีนาวินนาวินครับ อ่าใช่ใช่นั่นแหละคนนี้แน่ๆที่มาที่มาหาใช่ พี่ไปหาเขาแต่ว่าเขาก็เขาก็โทรมาก่อนเขาโทรมา โทรมาชวนพี่ก่อนเนาะก็เลยก็เดี๋ยวคิดดูก่อนนะคะแล้วก็มีคนหนึ่งโทรมานะ พี่วีพี่วีหนูจะไปแล้วพี่จะไปกับหนูไหมนะก็ไปก็ไปนะ ก็เลยเคลียร์งานให้จบเนาะก็เลยไป เดี๋ยวเดี๋ยวจะได้ลงให้ดูนะคะลงให้ดูนะเพื่อนวีน่ารักนะ น่ารักเสมอต้นเสมอปลายเลยนะ นางเป็นแบบ เมื่อเมื่อก่อนนี้ก็เป็นแบบเป็นแบบเพื่อนกินนะเพื่อนกิน <laughs> เพื่อนกินเพื่อนเที่ยวนะคะ ทักทายรวมนะคะจากนาวินนะ เป็นเพื่อนกินเพื่อนเที่ยวไปไหนก็ไปกันนะเราอยู่ที่โน่นเราจะเราจะมีมอเตอร์ไซค์นะคะ มอเตอร์ไซค์คนละคันนะ มอเตอร์ไซค์นะคะวีขับอยู่ที่โน่นนะแต่ว่าวีวีขับได้เฉพาะที่เป็นเป็นเกียร์นะคะเป็นเกียร์ถ้าสตาร์ทนะวีขับไม่ได้นะวีขับได้เฉพาะเป็นเกียร์นะวีก็ขับอยู่ที่โน่นนะคะไม่มีใบขับขี่นะคะเราขับอยู่ที่โน่น เวลามีอะไรทีเราก็ชวนกันไปเที่ยวหรือว่าไปเก็บพริกมันก็จะมี moment นั้นนะคะเวลาเราไปเราขึ้นป่าก็จะมีเนาะไปเก็บพริกเก็บมะละกอในป่านะคะ เก็บพริกเก็บ อ่าเป็นตรงไปตรงมาใช่ใช่เขาตรงมากคนนี้เขาตรงมากมีอะไรเขาจะพูดนะ ไปพอวันเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมถ้าเราไม่ได้ไปกินหรือไปปาร์ตี้อะไรกันอย่างเงี้ยเราก็จะไปขึ้นเขานะขึ้นเขาขับรถขึ้นเขาไป เราก็ไปเก็บพริกเก็บขี้เหล็กเก็บอะไรมาแกงนะคะทุกคนมันก็จะเป็นแบบ หลายๆอย่างนะคะที่มีประทับใจมากที่โน่นนะที่เราอยู่ได้นาน บางทีก็จะเข้าสวนไปทำสวนอะไรกันอย่างนี้ไม่ใช่ว่าแต่มีแต่สายเทาเนาะ อ่ะเวลาสายขาวเราก็มีนะเราก็มี ใช่ครับพี่วีตรงไปตรงมาใช่ใช่ สวัสดีคุณพัชชาจากคุณสงพลนะคะสวัสดีเจ๊อุไรจากพี่แพตตี้นะคะไม่โกหกถ้ารู้ทีหลังจะเสียใจใช่ เราจะไม่โกหกกันนะคะรู้ทีหลังจะเสียใจเนาะแต่ถ้าพี่คุยอะไรคุยอะไรหน้าไรอย่างนี้เนาะพี่ก็จะ